เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนติดตามจับกุมตัวนางสาววันเพ็ญหรือกวินาอายุ 34 ปี ที่บ้านเลขที่ 135/5 หมู่ที่ 18 ตำบลเขาละกา อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาฉ้อโกงประชาชน โดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนจำนวน 61 หมายจับ พฤติการดังกล่าวคือสืบเนื่องจากเมื่อปี 2563 ต่อเนื่องถึงต้นปี 2564 นางสาววันเพ็ญหรือกวินาได้ทำการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook โฆษณาเชิญชวนประชาชนร่วมลงทุนในการขายทอง โดยอ้างว่าจะนำทองมาจากต่างประเทศโดยสามารถสั่งเข้ามาได้ในราคาเพียงบาทละ 3,000 ถึง 4,000 บาท ซึ่งถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปมาก ซึ่งต่อมาก็ได้มีผู้เสียหายจำนวนมากหลงเชื่อ และโอนเงินร่วมลงทุนเป็นจำนวนมาก ซึ่งนางสาววันเพ็ญมีการส่งทองหรือจ่ายเงินตอบแทนให้กับผู้ที่สั่งซื้อและร่วมลงทุนจริงใน 2-3 ครั้งแรกทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นในกลุ่มผู้ที่เคยลงทุนเดิม และยังบอกกันปากต่อปากทำให้ยิ่งมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมลงทุนเป็นจำนวนมาก เหล่าผู้เสียหายต่างทุ่มเงินจำนวนมากร่วมลงทุนซื้อทองกับนางสาววันเพ็ญซึ่งต่อมาเมื่อได้เงินก้อนใหญ่แล้วนางสาววันเพ็ญก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับเงินลงทุนไม่ต่ำกว่า 37 ล้านบาท เหยื่อผู้เสียหายกว่า 200 รายทั่วประเทศต่างได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เพราะเงินส่วนใหญ่ของผู้เสียหายได้ทุบหม้อข้าวมาลงทุนกับนางสาววันเพ็ญซึ่งกลุ่มผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนในท้องที่เกิดเหตุทั่วประเทศ ซึ่งต่อมาได้มีการสืบสวนจนนำไปสู่การออกหมายจับ และมีหมายจับจำนวน 61 หมายจับทั่วประเทศ ซึ่งในชั้นจับกุมนางสาววันเพ็ญให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา